สวัสดีครับ พี่น้องที่รักความเป็นธรรม รักในประชาธิปไตย ครับ พบกับผม ในช่อง YouTube กับไมตี้หนุ่มภูพานครับ ก็เช่นเคยนะครับข่าวสารการบ้านการเมือง ก็ ไม่พ้นเรื่องรัฐบาลเรื่อง รัฐพันลึกเรื่องความไม่เป็นธรรมในสังคมบ้านเรานะครับ ก็ มันไม่ใช่เป็นแค่มาแค่ปีสองปีนี่นะครับความไม่เป็นธรรมความไม่ถูกต้อง ที่มันบิดเบี้ยวกฎหมายบิดเบี้ยว มันก็เป็นมานานแล้วครับก็เป็นมาสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่อดีตนายกทักษิณ ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานู่นแหละครับ ก็ จะว่าไปแล้วก็เพราะว่าอดีตนายกทักษิณทำดีเกินไปเก่งเกินไป มันก็เลยเกิดปัญหากับสังคมที่ไม่ ชอบความ ถูกต้องเป็นธรรม ไอ้พวกลักรัฐพันลึก มันไม่ชอบ ให้ประชาชนลากหญ้า ลืมตาอ้าปากได้ ต่างกับอดีตนายกทักษิณอดีตอดีตนายกทักษิณก็ทำอยากจะทำให้ประชาชนคนรากหญ้าคนชั้นล่าง ลืมตาอ้าปากได้ ไม่ให้ถูกไม่ให้สังคมเหลื่อมล้ำแต่พวกรัฐพันลึก พวกที่มีอำนาจนะ อยู่เหนือรัฐนะไม่ชอบ คนที่ชื่อทักษิณก็เลย ถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกถูก ทำการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือว่าคนเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีถ้ามาสายของตระกูลชินวัตรถ้ามาสายพรรคเพื่อไทยพรรค ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนก็จะโดนหมดละครับ ไม่มีพรรคไหนครับที่ มีนายกรัฐมนตรีนะ ถูกทำการรัฐประหารถูกปลด จาก อำนาจรัฐพันลึก มีพรรคเพื่อไทยมีพรรคไทยรักไทยมีพรรคประชาชน เท่านั้นครับในเครือข่ายของตระกูลชินในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทย และก็ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่มี พรรคการเมืองไหน ที่คิด นโยบายหรือทำนโยบายให้เป็นรูปธรรม ที่ประชาชนแต่ต้องได้ดื่มกินได้ เหมือนพรรค ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย และพูดได้เต็มปากเต็มคำอีกว่า ไม่มี นายกคนไหน ที่เก่งเกิน นายกที่ชื่อทักษิณ และ ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติให้กับประชาชน และก็ มีนโยบาย ให้ประชาชนแต่ต้องได้กินได้อย่างเช่นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านและนโยบาย ต่างๆมากมายจิปาถะที่ถูกโจมตี ขนาดทำดีขนาดนั้นก็ยังไม่วาย ที่จะถูกใส่ร้าย ทักษิณขายชาติ นายกที่มาจาก พรรคเพื่อไทยจากพรรคพลังประชาชนถูกกล่าวหาหมดขายชาติขายชาติขายชาติล้มล้างสถาบันล้มล้างสถาบัน แล้วไอ้ที่พวกมึงน่ะ ไม่ขายชาติ ไม่ล้มล้างสถาบัน ถามว่าผลงานดีๆนโยบายดีๆ ที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชน มีไหมมีนโยบายไหนบ้าง ที่ได้ครึ่งของอดีตนายกทักษิณ มีไหมมีนโยบายอะไร พวกมึงก็ พูดได้แต่ขายชาติล้มล้างสถาบันขายชาติล้มล้างสถาบันถ้ามันล้มง่ายขนาดนั้นกูล้มตั้งนานแล้วสถาบันนะ ที่พูดนี่คงจะไม่โดนหนึ่งหนึ่งสองนะ แต่นี่พูดให้เปรียบเทียบให้ฟัง กูสงสารอดีตนายกทักษิณไง ที่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกกระทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกย่ำยีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เขาอยู่ระดับนั้นแล้วเขาไม่มายุ่งไม่มาเกี่ยวกันกับ การเมืองนี้ก็ได้ เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาไม่กลับมาทำอะไรก็ได้แต่นี้เขากลับมาเพราะอะไรเพราะพวกมึงมีดีล อยากจะให้เขามาช่วยชาติช่วย เรื่องเศรษฐกิจ อยากจะให้มา หยุดยั้งพรรคส้มไม่ให้พรรคส้มเติบโตมากกว่านั้น แต่พอเขาหยุดยั้งพรรคส้มได้ เบรกพรรคส้มได้ พวกมึงก็หันหอกไปทิ่มแทงเขาอีกตามเคย นี่หรือความเป็นธรรม และไอ้คนที่มันอยู่เบื้องหลังนะไอ้พวกรัฐพันลึกนะ ผมอยากจะบอก ท่านอดีตนายกทักษิณว่ามันไม่มีสามัญสำนึกหรอกมันไม่มีมันไม่คิดถึงบุญคุณที่ท่านช่วยเหลือมันหรอกตอนที่มันลำบาก ตอนที่มันยังไม่เป็นเบอร์หนึ่งนะมันไม่ คิดถึงบุญคุณตรงนั้นที่ท่านเคยช่วยเหลืออะไรมันบ้างได้บ้าง ผมรู้ว่าท่านเจ็บ เพราะว่าสิ่งที่ผมรับรู้ได้ก็คือถึงผมจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าท่านนะ ผมก็รู้ว่าความขมขื่น มันมากขนาดไหน ท่านเสียสละมาก ท่านกลับมาหนึ่งไหนจะเรื่องครอบครัวอยากจะมาอยู่กับครอบครัวผมเข้าใจความรู้สึกตรงนั้น คนที่มีอายุ และก็อยากจะมา ทำให้ประเทศชาติเรื่องเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะ ทำให้ประชาชน ที่รักและศรัทธาหรือว่าสนับสนุนท่านน่ะให้อยู่ดีกินดีให้ประเทศชาติมันเจริญผมเข้าใจความรู้สึกของท่านอยากจะมาทำเพื่อประชาชนรู้ว่าประชาชนยังรักเคารพ ท่านท่านไปหลายปีก็ยังมีคนรักเคารพศรัทธาอยู่ก็อยากจะมาตอบบุญแทนคุณตรงนี้ แต่พวกรัฐพันลึกมันไม่ยอม ขอโทษนะครับท่านท่านถูกหลอกมากี่ครั้งแล้ว ตั้งแต่ไอ้สนธิบัง มันทำการรัฐประหาร ก็ได้ยินข่าวว่า ท่านจะตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเพื่อสู้ แต่ก็อิจรุนจิตมันก็โทรไปคุยกับว่าเดี๋ยวตรงนั้นตรงนี้จะหนึ่งสองสามจะเออกลับมาอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่ดำเนินคดีและก็ไอ้สนธิ ที่ก็บอกว่า จบก็คือจบไม่มีอะไรหนึ่งสองสามต่อ ก็ท่านก็ถูกหลอกไง ตอนที่เป็นกระแสอยู่ตอนที่ประชาชนสง กำลังฮึกเหิมอยู่ว่าท่านได้รับความ อยุติธรรมเขาพร้อมที่จะลุยตรงนั้นเขาพวกรัฐพันลึกก็เห็น ก็ กลัวตัวเองจะเพลี่ยงพล้ำก็พยายามไปพูดกับท่านท่านก็เออโอเค จบคือจบ ท่านก็บอกว่าจบคือจบไม่มีหนึ่งสองสามแต่มันจบไหมล่ะ สองสามครั้งที่ที่ผ่านมาน่ะ ท่านกลับมามันก็เอาอีกมันก็จะเอาท่านอีก เรื่องนายก ยิ่งลักษณ์ถูกทำการรัฐประหารก็เหมือนกัน ผมเข้าใจความรู้สึกท่าน ว่าจะทำเพื่อประชาชน ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันยิงโหดเลยกล่องดวงใจของท่านก็ถูก ทำร้ายอย่างคุณอุ๊งอิ๊งผมเห็นใจผม เข้าใจ ท่านเองก็ ฝืน ตัดสินใจเข้าคุกเพื่อที่ หลายสิ่งหลายอย่างให้มันเดินหน้าไปได้เพื่อที่ ครอบครัวจะไม่ต้องคดีเพื่อที่พรรค เพื่อที่สส คนที่รักศรัทธาท่านอยู่ได้เพื่อครอบครัว อยู่ได้ท่านเสียสละ ฝืน ยอมอัปยศเข้าไปในคุกผมเข้าใจความรู้สึกของท่าน เพราะอะไรเพราะไอ้รัฐพันลึก มันอยู่ตรงนี้มัน อย่าไปเชื่อมันครับ ถ้ามันเป็นมนุษย์จริงๆมีสามัญสำนึกจริงๆ สิ่งที่ท่านช่วยเหลือมันน่ะ ท่านช่วยเหลือตั้งหลายสิ่งหลายอย่างหลายๆครั้งมันไม่ใช่ทีละร้อยล้านทีละเป็นพันพันล้านท่านก็ยังเคยช่วยเหลือมัน มันเลวขนาดนั้นท่านยังไป คิดว่ามันจะนั่นเลย ก็ต้องเข้าใจครับ ท่านคือถ้าเปรียบแล้วท่านคือดาว ที่อยู่บนท้องฟ้าจรัส ส่องแสง แม้ยามฝนตกท่านก็ยังส่องแสงประกายอยู่ พวกมันไม่มีแสง อย่างท่าน ไม่มีใครเคารพไม่มีใครศรัทธา พวกมันก็เลยต้องหาทุกวิถีทางที่ตัวเองทำได้ที่ตัวเองมีอำนาจ ทำได้ก็ต้องพยายามล้มล้างท่านท่านไม่ต้องคิด ว่ามันจะไม่ ล้มล้างหรือว่าทำลายท่านนะ ท่านต้องคิดตลอดว่า อย่าไปไว้ใจไอ้พวก รัฐพันลึกพวกนี้ มันไว้ใจไม่ได้ลูกเมียมันยังทิ้ง ถ้าไม่สารเลวจริงๆถ้าไม่อะไรจริงๆมันไม่ให้เมียมันถอดผ้ากินข้าวกับมันหรอก ผมรักนะครับผมหวังดีกับท่านตลอด กลางคืนก่อนนอนผมยังสวดมนต์ภาวนาตื่นเช้าผมยังสวดมนต์ภาวนาให้ท่านหมดเคราะห์หมดโศก คือแค่ผมน่ะพวกเราน่ะ ได้รับบุญคุณพวกเราสำนึกบุญคุณ ของท่าน ถึงแม้จะไม่ได้รับ อานิสงส์ หรือว่าได้รับผลประโยชน์จากท่านโดยตรงได้รับทางอ้อมพวกเราก็สำนึกในบุญคุณ ไม่ว่าจะเรื่องนโยบาย ไม่ว่าการที่พวกเรามาหลบภัย หรือแต่ก่อนที่เคยไปหลบเขมรก็ถ้าไม่ได้ท่านพวกเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นพวกเราก็ ถูกจองจำหลายๆคนตั้งแต่ยุค งุนนานแล้ว อันนี้พวกเราสำนึกในบุญคุณ คิดดีหวังดีกับท่านแต่ท่านจะเห็นพวกเราอย่างไรก็แล้วแต่แต่พวกเราไม่มีวันที่จะทรยศพวกท่าน เพราะพวกเราสำนึกในบุญคุณประชาชนคนรากหญ้านะ ที่เขาว่า เป็นคนซื่อคนโง่รักใครรักเลยนะกูว่าไม่จริง รองอดีตนายกทักษิณสั่งฆ่าประชาชนที่ รองอดีตนายกทักษิณ อยู่เบื้องหลังสแกมเมอร์ดิรองนายกทักษิณทำร้ายประชาชนที่รองอดีตนายกทักษิณ คิดไม่ดีกับประเทศชาติดิพวกกูจะให้ความรักความเคารพไหม กูไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลแต่กูยึดติดกับ พวกกูยึดติดกับความถูกต้องเป็นธรรม ใครดีกูก็พวกกูก็ว่าดี อย่ามาประมาทอย่ามาดูถูกคนอย่างพวกกูถึงพวกมึงจะบอกว่าพวกกูควายแดงก็แล้วแต่พวกแม่งจะพูด แต่สิ่งที่พวกกูทำ สิ่งที่พวกกูพูดนะมันถูกทั้งหมดเพราะว่าพวกกูถูกกระทำเอาสิ่งที่พวกกูถูกกระทำนะมาพูด และสิ่งที่พวกมึงทำไม่ถูกนะมาพูด อย่างทุกวันนี้นะ ลองคนในตระกูลชินหรือคนในพรรคเพื่อไทยลองไปยึดที่เขากระโดงลองดูที่ลองพรรคเพื่อไทยมีส่วนหัวสว ลองดูดิมันจะเป็นอะไรจะเป็นยังไง ลอง พรรคเพื่อไทย มีคน สีเทาหรือว่ามีคนหัว กับสแกมเมอร์มีผลประโยชน์กับสแกมเมอร์พวกบัญชีม้านี่ถามว่ามันจะอยู่ได้ไหม พวกมึง จ้องจะกระทืบอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน พวกมึงน่ะ จ้องที่จะลุม ขย่ำพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว รู้ ว่าพวกมึงไม่แคร์กฎหมายพวกมึงไม่แคร์สังคมไม่แชร์ไม่สนใจโลกไม่แคร์โลกนะ สามารถที่จะเอาผลประโยชน์ชาตินี่ไปแลก กับมหาอำนาจ ไปแลก กับผลประโยชน์กับไอ้ฮุนเซน ได้ กูรู้ว่ามึงเป็นริ้วล้อเป็นบริวารของพวกรัฐพันลึกไม่ว่าอนุทินไม่ว่าไอ้ อภิสิทธิ์ ไอ้ธรรมนัสก็เหมือนกันกลัวขี้หด กลัวจนขี้ลาด ยังไม่เท่าไหร่พอปลดนายกอุ๊งอิ๊งแม่ก็วิ่งหางจุกตูด ไปหารัฐพันลึกเลยไปหาริ้วล้อของรัฐพันลึกเลย กลัวมาก ไม่กล้ายืนทำไมมึงไม่กล้ายืนล่ะก็เพราะว่ามันมีแผลไง คนในพรรคของตัวเองก็มีแผลไม่ว่าเรื่องสแกมเมอร์ ไม่ว่า ทุนเทาอะไรต่างๆอย่างอัจฉริยะอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊กออกมาแฉนะ พวกมึงกล้าไหมกล้าตรวจสอบไหมกล้าฟ้องร้องไหมเก่งจริงไปฟ้องอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊กดิไอ้อนุทินก็เหมือนกัน มึงบอกว่ามึง พูดจริงทำจริงไปทำสิทำให้มันเห็นประจักษ์สิ ไอ้ที่มึงตั้งน่ะ ปราบปรามสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติมึงทำออกมาเห็น ให้มันเห็นผลงานสักอย่างดิ ไม่ใช่ว่าลอยตัวอยู่เหนือปัญหา มึงกล้าไหมกล้าปราบไหม กับเขมรก็เหมือนกัน คนไทยไปพูดกับเขมรคำแรงๆก็ไม่ได้มันสะเทือนใจมึงมึงมีอะไรมากไหม มึงเป็นคนไทยนะเว้ยไอ้อนุทิน มึงเป็นนายกคนไทยนะเว้ย นี่แหละผมถึงได้เปรียบเทียบถ้าลองเป็นอุ๊งอิ๊งนะ คุณอุ๊งอิ๊งลองทำตัวเหมือนไอ้อนุทินนี่ จะถูกบาทาถูกม็อบถูกอะไร ยำขนาดไหน แต่ไอ้อนุทินทำไมไม่โดน ก็เพราะว่ามันเป็นคนของรัฐพันลึก ไอ้รัฐพันลึกก็เหมือนกันแม่งจะเอาคนดีๆ มาทำเพื่อประเทศชาติก็ไม่ได้จะดึงขึ้นมาเป็นนายกสำรองอีกก็ไอ้พิสิทธิ์อย่างเงี้ยพวกมึงไม่ คิดถึงความรู้สึกของพวกกูเลย ว่า ครั้งก่อนอภิสิทธิ์นะ มัน มีผลงานอะไรบ้างกับประชาชน มันสั่งฆ่าประชาชนชาติไทยด้วยกัน มึงอย่าปฏิเสธนะว่าไม่ได้สั่งฆ่านะ เขตพื้นที่กระสุนจริงตอนที่มึงมีอำนาจถ้ามึงเป็นนายก มีคุณธรรมมึงต้องสั่งให้ไม่ไปทำอย่างนั้น อันนี้น่ะกลางกรุงกลางกรุงนะเว้ย มึงให้ทหารปิดป้ายประกาศ เขตใช้ กระสุนจริง อันนี้มึงจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ปัดความรับผิดชอบไม่ได้ กูรู้ว่าพวกมึงมีเส้น ไอ้ม็อบเสื้อเหลืองก็เหมือนกันก็อย่างไอ้สนที่มันออกมาพูดแล้ว ก็พอเข้าใจได้แต่ก่อนก็เข้าใจแต่ไม่คิดว่ามันจะชัดเจนขนาดนี้ได้ขนาดนี้ ไอ้สนที่กลับถึงกลับไปรับเงิน กับผู้อยู่เหนือรัฐธรรมนูญมาใช้ในการต่อสู้มาใช้ในการทำม็อบ มันเหี้ยไหมล่ะประเทศไทยมันเลวไหมล่ะ เห็นประชาชนคิดต่างนะเป็นศัตรู แล้วจะให้พวกกูรักพวกมึงได้อย่างไร จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็เหมือนกัน แค่พวกกูนะ รักคนสนับสนุนคน ที่ทำดีเพื่อพวกกูที่ทำดีเพื่อประเทศชาติพวกมึงก็ชังพวกกูบอกว่าพวกกูชังชาติมึงชาติที่ไหนพวกกูนี่ต่างหากชาติคือประชาชน ที่จริงก็ไม่อยากจะพูดแรงหรอกครับ ก็ ตอนเย็นก็ สวดมนต์ภาวนาเช้าก็สวดมนต์ภาวนาเพื่อให้จิตใจตัวเองสงบ ไม่อยากจะว้าวุ่นไม่อยากจะคิดอะไร สิ่งที่ผ่านมาว่าตัวเองเคยถูกอะไรมามั่ง เคย ถูกเด็กรุ่นลูกลุมกระทืบที่สามเหลี่ยมดินแดง ในวันที่สิบสาม เมษายนปีห้าสอง และไม่ คิดว่าตัวเองถูกไล่ยิงถูกไล่ล่าตอน อยู่ถนนเพชรบุรี และยังถูกไล่ล่า จนต้องไปหลบภัยที่เขมรต้องมาหลบภัยที่ลาวนี่อีก ความอัปยศความข่มขืนผมเข้าใจแต่ผมจะได้รับขนาดนั้นผมก็ยังว่าน้อยกว่าอดีตนายกทักษิณ อดีตนายกทักษิณเสียทั้งกำลังทรัพย์ เสียทั้ง เสรีภาพเสียอะไรหลายสิ่งหลายอย่างสูญเสียอะไรมากกว่าพวกเรา ผมถึงเข้าใจไงว่าอดีตนายกทักษิณ ความรู้สึกเป็นยังไง การที่กลับมาน่ะก็กลับมาเพื่อที่จะทำ เพื่อประชาชน ดิวก็เป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งเออกลับมาคงจะ ตามที่พวกมันพูดนะให้มาดูแลเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ให้มาเบรกพรรคส้มไม่ให้พรรคส้มเติบโต แต่ไอ้คนอยู่เบื้องหลังที่ไอ้คนที่ไปนิวน่ะมันไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นสัตว์ มันไม่มีสามัญสำนึกหรอกว่าท่านเคยช่วยเหลืออะไรมันมั่งท่านเคยเกื้อกูลอะไรมันมั่ง มีแต่มันจะทำลาย ท่าน ที่ผมพูดนี่ผม เคารพนะ หวังดี เพราะว่าพวกเราถือว่าท่านมีบุญคุณ ครับ ก็ถ้าวันนี้ผมพูดแรงอะไรไปหน่อยผมก็ขอโทษนะครับ ที่ผมเห็นหน้าอภิสิทธิ์พูดแล้วผม วันสองสามวันก่อนผมไม่สบายเลยนะครับผมเครียดนะครับ ผมคิดถึง เหตุการณ์ที่ผ่านมาผมเครียด กินยาแก้ปวดเมื่อวานผมก็พูดได้หน่อยเดียวผมก็ไม่อยากจะพูดถึงมันหรอกความหลังแต่มันอยู่ในใจนี่ครับ อยู่ในใจมันมันไม่ยอมออกสักที ความอัปยศ ที่ชาวบ้านคนหนึ่งได้รับนะมัน บ้านแตกสาแหลกขาด ลูกไปทางพ่อไปทางบางทีลูกอาจจะถ้ามีพ่ออยู่ หรือครอบครัวอยู่ลูกอาจจะได้รับโอกาสดีๆกว่านั้น แต่นี้ก็ผมก็ไม่ว่าแล้วครับก็ถือว่าเป็นบุญกรรม สิ่งที่เราออกมาต่อสู้ก็ไม่มีใคร ให้ออกมาพวกเราออกมาเองแต่ ก็ไม่คิดว่ามันจะโหดร้ายปานนี้ขนาดนี้ไม่คิดว่าคนไทยด้วยกันพวกที่มีอำนาจ เห็นประชาชนคิดต่างเป็นศัตรูได้ถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าการเมืองมันจะโหดร้ายขนาดนี้ ครับ ก็ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่อง YouTube ไมตี้หนุ่มภูพาน และถ้าผมพูด อะไรแรงไปหรือว่าไม่ถูกหูมินเมอะไรผมก็ขอโทษนะครับ บางทีมันผมอยากจะพูดอะไรมันมากกว่านี้ สิ่งที่พูดไม่ได้แต่ต้องไม่ได้นะบางทีมันโหดมันเลวร้ายกว่า สิ่งที่พวกเรารู้พวกเราเห็นด้วยซ้ำครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ที่รับฟัง ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับครับสวัสดีครับ